สวัสดีครับพบกับช่องเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับ มาบอกวิธีไล่อากาศนะครับในระบบหม้อน้ำนะอาการมีอยู่ว่านะครับถ้าขับไปแล้วความร้อนขึ้นนะครับแต่ขึ้นไม่ใช่ทะลุเกเลยนะครับนะแค่มันขึ้นมานะครับนะขึ้นมาอาจจะเป็นที่มีอากาศในระบบก็ได้นะครับคือปกติแล้วเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าในระบบระบายความร้อนหม้อน้ำเนี่ย ระบบหม้อน้ำนะครับนะถ้าจะให้ดีเลยนะครับจะต้องแทบไม่มีอากาศอยู่เลยนะครับจะต้องมีแต่น้ำนะครับมีแต่น้ำจริงๆนะถ้ามีอากาศเนี่ยแสดงว่าอาจจะเป็นได้หลายอย่างนะครับอาจจะเป็นประเก็นฝารั่วหรืออะไรพวกนี้นะครับนะหรือเวลาเราถ่ายน้ำทิ้งแล้วเราเติมน้ำไปแล้วเราไม่ได้ไล่อากาศในระบบอากาศก็จะ ติดอยู่ในระบบเนี่ยนะครับนะเป็นฟองนะครับนะคอยวิ่งไปรบกวนการระบายความร้อนของน้ำนะครับนะเพราะว่าน้ำเนี่ยระบายความร้อนได้ดีกว่าอากาศ นะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะนะครับวิธีทำง่ายๆเลยครับนะอันดับแรกนะครับติดเครื่องยนต์นะ แล้วก็เปิดฝาหม้อน้ำนะครับ หาขวดน้ำนะครับขวดน้ำใหญ่ๆนะฮะแล้วคว่ำลง นะครับดูหม้อน้ำนะ คว่ำลงนี้นะครับ ในกรณีที่เครื่องเย็นนะครับจะต้องติดให้จนกว่าเครื่องจะร้อนแล้ววาล์วน้ำเปิด นะครับต้องรอจนวาล์วน้ำเปิดนะครับถึงจะทำงานได้ จากนั้นนะครับบีบ ตามท่อเนี่ย อากาศมันจะมาคั่งอยู่ตามนี้นะครับ เนี่ย นะครับ เห็นไหม ผมยังออกยังไม่หมดเลยนะ บีบแล้วมันขึ้น นะครับ นะครับ แล้วก็รันเครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับจนวาล์วน้ำเปิด เนี่ยครับนะต้องดับรถก่อนนะครับรถผมเสียงค่อนข้างดังนะฮะเนื่องจากลูกรอกสายพานมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับมันเลยดัง <laughs> นะ ก็เหลือรอแก้ไขกันครับแต่มันยังใช้ได้นะครับแค่ลูกปืนดังแค่นั้นเองนะ ก็พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวมันกระเด็นไม่ต้องกลัวมันอะไรนะครับไม่ต้องกลัวมันพุ่ง นะถ้าเราทำตั้งแต่มันเย็นนะครับนะจนวาล์วน้ำเปิด วาล์วน้ำเปิดปั๊บระบบมันจะเรียกอากาศออกมานะเนื่องจากว่าน้ำตรงนี้สูงกว่าในระดับ นะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆครับนะทำได้ด้วยตัวเองนะครับนะวิธีนี้ได้มาจาก ช่างพื้นบ้าน นะช่างพื้นบ้านก็ทำกันนะครับนะ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ